เอาแล้วหล่อเนาะโผคนแล้วเนาะ60
พัน
ปีนี้สีเขียวสีแบบว่ามี
แป้งผมสีทองมันจะได้มีราศีเงินทองจะได้จับ
ปาดปานาเดชแบบนี้ สวัสดีค่ะ
ฟันพร้อม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาย้อมผมให้คุณพ่อนะคะ ตอนนี้คุณพ่อตัดผมแล้วหล่อมาก ย้อมผมให้พ่อเจ้าภาพค่ะ เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่เป็นเจ้าภาพงานบุญกฐินวัดราช ก็ต้องย้อมงอกเนาะย้อมผมงอกนิดนึง
ทำให้มันหล่อๆ พระจะได้หลง
<laughs>
บุญจะได้จับ
บุญจะได้จับ เบาไป
<laughs>
โอเคเราต้องทาวาสลีนก่อนไหม
อ้าว
เพราะว่าแบบป้องกันแบบสีไหลเข้าหนังหัวหนังตา ทาวาสลีนกันไว้นะคะ อันนี้คนขี้ขลาดวะ <laughs> คือ
นั่นแหละ หูเป็นไง
มีคนเส้นเดียว
ลูกยายแต่แท้เนี่ยบุหรี่ตายแล้ว มักบุหรี่หมู่เอ้ย
เราจะทาวาสลีนกันแบบ กันสีไปติดหูติดหางตา
หูอันนี้หูหยัง
หูหยัง หู
หูคนขี้ข้านบ่ หูคนขยัน
หูคนขยัน
เออ
หูขี้ขลาดต้องเบิ่งหูอุ้มอิ่ม
<laughs> คือของตาเป๊ะเลยมันบอก
เออ
เออเอาตาจะรับไว้แต่เพียงผู้เดียว
โอเค เสร็จแล้ว เราผสมสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็
ใครอีก
นี่
ใครมีของอะไรจะเซอร์ไพรส์อยากรู้ว่าเป็นอะไรไปดูช่อง
อะไร
KPP นะคะ
<laughs>
ใครอยากรู้ ใครอยากรู้ ใครอยากรู้
พี่โบมาใกล้ๆลูก เบิ่งงอกตานี่ทุกอนูเส้นผมแล้วเนี่ย
เอองอกกว่ายายเลยนะ
เดี๋ยวเราจะแบบค่อยๆไล่ทีละเส้นจากโคนผม
ก็ถือว่าดีเติบอยู่นะ ในรุ่นเดียวกันครับ คนที่มีเส้นผมใหญ่เนี่ยมันสีขาว คนที่มีเส้นผมเล็กๆเนี่ยมันสิบ่ค่อยขาว แบบ
นี่แหละ
เส้นผมแบบกาลเกะก็บ่ค่อยขาวแบบผู้ลิงเนี่ยก็บ่ค่อยขาว เส้นผมเส้นใหญ่ๆมันสิขาว
มันตามอายุมันละตา
ผมปลาแหล่
อ่ะบอกว่ามันเป็นพันธุ์ได้ล่ะ
ผมปลาแหล่ฮะ
เออมันจะเป็นพันธุ์ใครพันธุ์มัน พันธุ์ผมขาวก็ขาว
มันสีอย่างนี้อุ้ม
พันธุ์ผม
เพื่อนเมย์ก็กิน
ขาว เส้นใหญ่แล้ว พันธุ์ที่ฟันหล่อก็มี อายุบ่หลายฟันก็ไป ก็มีคือกัน บางคนก็อายุบ่หลายผมก็ขาวก็มีคือกัน มันแล้วแต่กรรมพันธุ์พ่อแม่ไปมัน
กดถ่ายอยู่บ่
เพิ่นว่ากรรม กรรมคือเผ่าพันธุ์ จะเกิด
กรรมพันธุ์
กันกรรมคือเผ่าพันธุ์กรรมคือกรรมพันธุ์ ลูกบ่ได้สร้าง ถ้าพ่อแม่เป็นเบาหวาน ถ้าพ่อแม่เป็นน้ำตาล
กดถ่ายรูปอีกบ่
หนึ่งสองสาม
ลูกก็มีสิทธิ์สิเป็น แต่ปฏิเสธบ่ได้ เพราะเป็นกรรมพันธุ์
เฒ่าแล้วหล่อเนาะโผคนแล้วเนาะเออ
เราอายุหลายแห่งหล่อได้ มีโชคดี
เออ
อีเมก็งามเลยดี
ได้ผัวหล่อได้
อีเมก็งาม
เบิ่งปากเบิ่งเมียหันไปเบิ่งระเบะปาก
เบิ่งเมียเราเบะปากใส่จ้ะ
จีจีโม
อย่าไปเมฆก็เพิ่งทำสวยเสร็จนะคะ
เออ
เออ
แม่เป็นคนเขินค่ะ
มามาก
แม่เป็นคนเขินกล้องนะคะ
เออ อ๋อมันคือ คัน
ฮะ
มันกัด
กัดบ่ อืม
อดเอา สิทั่วแล้ว
อีพวกนี้หูกลางเลยอีพวก
เอ้า
เขาสังเกตกูแล้ว
อืมแบบนี้
พวกเคยเห็นหูเจ้าของอยู่
เห็น
หูคนขยันหรือหูคนอีกข้านเราถามเอา
กลาง
ด้าน
กลางแบบนี้ก็
ขยันอยู่อายุยืนพร้อมเลยเนี่ย
กลางแบบนี้เพิ่นว่าเป็นหูของนักพระ เป็นของนักปราชญ์
ว่า
ของ
บวชซะอีเมจะเป็นเจ้าอาวาสดอก
เออ
เดี๋ยว ยานบ่ได้บุญกันจะน้อยว่า
คือทอดเมียอยากบวชก็ได้มันน่ะพวก
จะน้อยว่ามีผ้าห่มมี ที่นอกที่นอนถวายกองบ่อกองบุญว่า
มี หันไปทางเมียไปเบิ่งหันหน้าไปทางเมีย
<laughs> มีแต่ชาวบ้านเขาสิติฉินนินทาเอา มาวัดบ่แม่นอยากได้กองบุญอยากได้ของจากวัดเมื่อบ่วะ
โอ้ยแม่มักจะคั่วผมอีหก
เศร้ามาเอ
นี่
ไม่เศร้าบ่
เจ้าภาพ รองประธานรองประธาน
ประธานประธาน
พูดประธาน
รองประธานหันมาทางนี้กรรมการจ้า
รองประธาน ฝ่ายฆราวาส
อืม
นส
ดูเด็ดที่ผม
เจ้าแม่เจ้าแม่เนี่ยนะเคยยัง
เจ้าแม่ลูกดก
เจ้าแม่เจ้าภาพบอกเลยนะ
แม่เจ้าภาพ
แม่เจ้าภาพได้หันได้
คุณแม่เจ้าภาพ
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 อ่ะถือหน้าแล้ว มันหลายเนาะย้อมในหูให้ตาดิจ้ะผมเส้นหนึ่งตรงนี้ย้อมให้เราให้มันดำสองเส้นตรงนี้แอนเป็นผมงอกย้อมให้เรานำนี่
เมื่อกี้เอากติไปที่เจ้าอีก
นี่ นี่คนเก็บไว้ได้จ้ะนี่จักปีจ้ะนี่พวกคนตัวนี้ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนี่
ไม่ดึง
หูตัวเองก็ยังบ่เห็นยังไปเห็นคนสองเส้น <laughs> มันก็
เธอจะหึงไหม เบิดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะสะโพก KPP ได้จากนี่จ้า
แม่แล้ว
นี่จ้า
แม่แล้ว
เสียงล่ะเสียงล่ะเสียงเด้
แม่แล้ว
นี่จ้า เป๊ะจ้า
เสียงเด้
เสียงเด
ฮะ
เสียงเด
เสียก็เคยได้ทุกคน
เสียงออกหูดัง
โอ้ราศีบุญจับแล้ว
แม่หึงอีโพอยู่วะ
บ้า
ใจรักปากไม่กล้า
ปากรัก
ปากแข็งคือคนปากแข็ง คนน่ะสิยอมสีบอลวะคือฝรั่งเลยนี่
สีเขียวล่ะ
เออ
เออ
เพราะว่าเขาเบิกจากราศีนี่60 ปีนี่สีเขียวสีแบบว่า
เดี๋ยว
มีแบบโชคลาภเข้ามาเลยพวกเอาสีเขียวอยู่บ่
ไปเอาแอลกอฮอล์มาเสร็จ
โอ้แบบหันน่ะเมียตาไอ้ ยายนุชยังยอมสีทองให้พ่อทุก
เออได้ไทยพวกยอมสีทองนี่พวก
เอาเฮ็ดไปเลย
ต้องมีราศีล่ะไอ้ได้พิเศษแสงเพชร
สีคือ
อืม
เออบัดได้มือซองมือเราบอกว่าแต่งผมสีทองมันจะได้มีราศีเงินทองจะได้จับ
อืม
ตาคบเราประมาณบ่ถึงเดือนเราก็มาขอยืมเงินตาบอกว่า <laughs> ค่าเช่าบ้านบ่มีแล้วเบา
คือเสือมาได้มันบอกเสือมาได้เลย
<laughs> บอกว่าราศีจับแต่บัดสุดท้ายแล้ว
มายืมเงินเฮา
มายืมเงินเฮา
บ่แม่นเนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่
จับไปได้จับคือบ่มีเงิน
เอา
สุดท้ายท้ายสุด
เอากันแล้วสีจับเนาะ
เออ
บ่แม่นว่ามีเงิน
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็ยอมไปเลยพวกอายุเท่าไหร่ตอนนี้
อายุ60
60ถือว่าไม่แก่เนาะ
เรารอได้แล้วชาวรอได้เราได้
เสร็จแล้วยอมเลย
เสร็จนะผมละหน่อยเดียวหนึ่ง
ก็เหลือตั้งหลาย โบ
Bro ฮะ บ่
ในกล่องคือออกสีเทาๆตาม
ใช่กะละกะไปอยากยอม
แล้วเราต้องรอปิดเรียนออนไลน์อีกเดือนหนึ่งก่อน
ฮะ
ที่เรียนออนไลน์ ที่เรียนออนไลน์อีก
ตัวละ35 บาทนะคะ ลูกซื้อให้ ที่คลองถม
<laughs>
คุณพ่อไม่ได้ใช้แบรนด์เนมนะคะ
ลูกรัก ลูกรักพ่อมาก ซื้อเสื้อให้ใส่
เออ
พ่อก็ดีใจ
35 บาท 3 ตัว 100
นึกว่าซื้อราคาตัวละ300ให้ อุตส่าห์รักลูกยัง
ฮัลโหลล่ะมันอยู่ที่ไม้แขวนฮันเดใส่ออกมาคือยี่ห้อแม็กนี่เบิ่งฮะ
สุดหัวใจ แต่สุดท้ายถ้าสุดมันรู้ราคาว่า35 บาท
เอว่าตาหล่อไหมดูสิ ดูดูดู
เอ๊ะดูตาย้อมผมแล้วน่ะหล่อไหม
ตาย้อมเหมือนยายแล้วเนี่ยจะหล่อไหม หล่อเหมือนพี่ทีนพี่ทิวไหม
เอ๊ะ
ฮึแนวใดกับบ่หล่อตา
บ่รอใจกับบ่ดี
อืม ไม่เหมือนคุณยาย
ไม่รักอีก เมื่อวานเนี่ยรักน้อยหนึ่งวันนะให้เงิน20 บาทไปซื้อลูกตา
อืม
เยลลี่
หนักจังหน่อยบ่
แต่ว่ารักตามันก็รัก พอให้เงิน20 บาทไปซื้อลูกตา
เกาเกา ลุกลุก คุณตาจะหล่อแล้วนะคะ
ผมร้านไหน
ร้านกฤษดาบาร์เบอร์
เกี่ยงยัง
พอแล้ว
ปกปิดปกปิดอยู่นะคะ ปกปิดแล้วนี่เห็นบ่
เออว่ะ
ไม่มีแล้วผมขาวไม่ต้องไว้นาน
โอ้ยลม
อะไรคะ อ๋อ เขาร้องเพลงเฉยๆค่ะ
เดี๋ยวอยาก
ไหนตา
ย้ายช่องนะคะให้กันเหยียดมา
หันให้ทุกคนดู เสร็จแล้วแปลงโฉมคุณพ่อเสร็จแล้วนะคะ before
เสร็จแล้วนะคะ
ลดอายุไป10
after
ปี
ลดอายุไป10 ปี
ไม่มีแล้วผมขาวผมงอกหล่อมาก
เซ็ตผมให้เราเนี่ยนี่เซ็ตไปทางเช็ดเช็ดเซ็ตเซ็ต
เช็ดเช็ด
เออเดี๋ยว
ปาดปานาเดชแบบนี้ คุกิมิยะ
ปาเสียชัด
<laughs>
เสียชัดเสียชัดสายเปย์
โอเคค่ะ วันนี้มาย้อมผมให้พ่อเนาะแปลงโฉมคุณพ่อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ